We need a new phone. กลับไปพูดใหม่ <laughs> โอเค we start again. สวัสดีค่ะ เชฟโอนะคะ จากร้าน Organic Concept ค่ะ วันนี้เรากลับมาอยู่ที่ Akesis Life Clinic ตึก สองห้าสาม นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่แสนง่าย แต่เต็มไปด้วยประโยชน์นะคะ แล้วก็วัตถุดิบไม่กี่อย่าง อุปกรณ์ก็ไม่กี่อย่างเท่านั้นเอง เด็กๆสามารถทำได้นะคะ วันนี้เป็นวันแม่ด้วย ถ้าใครดูอยู่ก็สามารถทำแล้วก็มอบให้คนที่คุณรักได้เนาะ ซึ่งมันดีต่อสุขภาพแล้วก็ทำง่ายมากด้วย โอเค Today we're gonna make um power balls. Power ball is mean like energy balls. Just one ball is gain a lot of calories. So it's just like over one hundred calories. ก็วันนี้ yeah, because it's high in fat and protein also. ค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนู Powerball กันนะคะเอ่อทุกคนอาจจะเคยเห็นในในตามท้องตลาด Powerball มีหลายแบบเนาะแล้วก็หลายสูตรมากๆ สูตรนี้เราก็จะมาปรับในสิ่งที่เราหาได้ง่ายๆ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยเนาะวันนี้เรามีผู้เข้าแข่งขันของเราสองท่านค่ะ ก็คือคุณนางซุยี่มาทุกอาทิตย์อยู่แล้ว แล้ววันนี้เรามีแฟนคลับรายการนะคะ ที่เขามาติดตามเราทุกอาทิตย์เลย วันนี้เขาขอมา join class ด้วย ซึ่งเป็นวันดีเลยเนาะ Today in Thailand, today is Mother Days. Yeah. So it's holiday. <laughs> วันนี้น่าจะมีคนชมหลายท่านเนาะวันนี้เป็นวันหยุดด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พอวันนี้เชฟมาแชร์สูตรถึงสองสูตรเลยทีเดียว โอเค So we're gonna start from the vegan cacao power balls, the first.
โอเค
ค่ะ เดี๋ยวตัวแรกจะเป็นสูตร cacao หรือช็อกโกแลตนั่นเอง cacao ต่างจากช็อกโกแลตยังไง cacao เหมือนสกัดเย็นนะคะ แล้วก็มีคุณค่าทางวิตามิน แล้วก็ความขมเนี่ยที่มากกว่าโกโก้นั่นเองเนาะ cacao จะเป็นตัวนี้สีจะเข้มๆนะโกโก้กับ cacao ไม่เหมือนกันเนาะ
ประโยชน์ต่างกันไหมคะ
ก็ต่างกันค่ะ เพราะว่ามันสกัดเย็นอ่าแล้วก็วิตามินความเข้มความอะไรเงี้ยมันดีกว่าเขาจะเรียกว่า raw cacao นั่นเองโอเค start with the almonds. Okay, this one. Okay, one cup. Oh, you need to help me to to do that. Okay. เราเริ่มกันที่อัลมอนด์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง cup นะคะ
ตัวอัลมอนด์เราต้องเอาไปทำอะไรก่อนไหมคะก่อนที่จะเอามาใช้
Alright. ก็ถ้าเป็น raw vegan เราแช่น้ำแล้วเราก็ dehydrate แต่ถ้าสมมติว่าใครที่อยากได้รสชาติที่มันดีขึ้น ก็เอาไปอบสักเล็กน้อยก็ได้ค่ะ อบให้พอสุก มันก็จะมีความหอม โอเค one cup and then pumpkin seed, half and a fourth cup. Okay, pumpkin seed. I use a, a little bit um roasted. Okay, <laughs> for more flavor. Uh, yeah, <laughs> อร่อย Okay, they're in here. อัลมอนด์หนึ่ง cup เมล็ดฟักทองหนึ่งส่วนสี่ cup. What else? Flaxseed powder ค่ะ ตัวนี้ So I use flaxseed powder for more. เราใส่แฟกตัวเมล็ด flaxseed ป่นน่ะลงไปด้วยเพื่อให้เขาเกาะติดกันด้วย แล้วก็เพิ่มคุณค่าทางสารอาหารเนาะใน flaxseed เนี่ยก็มีน้ำมันโอเมก้าค่อนข้างเยอะอ่ะ much two teaspoon, just two. ค่ะ Yep, one more. Flaxseed powder ซื้อได้ที่ไหนก็เราซื้อเมล็ดมาแล้วมาปั่นเองก็ได้ค่ะ Okay, two. อ่าตัวนี้เป็น organic cacao powder นะคะ You need very chocolate or just normal? What?
It's okay.
It's okay.
Both also okay.
Okay. ใส่ผง cacao ลงไปค่ะโอเคคืออย่างที่บอก cacao เนี่ยรสชาติเข้มข้นมาก แต่ถ้าใครมีโกโก้ที่บ้านก็อาจจะต้องเพิ่มปริมาณลงไป เพราะว่าโกโก้เอ่อความเข้มข้นเนี่ยไม่เท่า cacao เนาะแต่ใช้ได้เหมือนกัน โอเค I will blend it first. Yep. อ่าเราจะปั่นส่วนผสมของแห้งก่อน เดี๋ยวของที่เป็นเปียกอย่าง coconut oil หรือเดทเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่ทีหลังเนาะอ่าปั่นให้ยังพอมีเอ่อชิ้นเล็กๆอยู่ หรือถ้าใครชอบให้มันละเอียดเลยก็ปั่นละเอียดก็ได้ So we blended the dry ingredients first, then I put um, the wet ingredients like coconut oil and date. So um, you can use um, what, stevia for for sugar free. ก็คือถ้าใครอยากได้ที่เป็นเอ่อไม่มีน้ำตาลก็ใส่เป็น stevia แทนได้ แต่ตัวนี้หรือใช้เป็นผง monk fruit ได้ Monk fruit is, yeah, it's okay too. Yeah, you have you have monk fruit. You want you you want to put it? Yeah yeah <laughs> okay. ก็เดี๋ยวสูตรนี้คือที่เชฟให้เนี่ยจะเป็นอินทผลัม ซึ่งถ้าใครใช้อินทผลัมเนี่ยแช่น้ำก่อนแล้วเอาเม็ดออกนะคะ แต่นี้เดี๋ยวเขาจะใช้เป็น monk fruit แทนแม่เห็นไหมคะ monk fruit powder ก็คือถ้าใครสงสัย monk fruit powder ก็คือหล่อฮังกวยนั่นเอง หล่อฮังกวยมันดียังไงก็คือไม่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำมาก ๆ ให้แคลอรี่เท่าไหร่นะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดศูนย์กิโลแคลอรี่อ่าก็คือเหมือนสตีเวียเลยก็คือคนที่เป็นเบาหวานค่อนข้างแนะนำคนไข้มะเร็งหรืออะไรเงี้ยค่ะ ที่ต้องหลีกเลี่ยงน้ำตาลใช้ monk fruit ใช้สตีเวีย erythritol อะไรเงี้ยได้หมดแต่ monk fruit มันดีตรงที่ว่ามันเป็นน้ำตาลธรรมชาตินั่นเองเนาะหาซื้อทั่วไป how much is that?
I don't know.
A little bit expensive. แต่ความหวานอย่างที่บอกซีไม่ว่าจะเป็นสตีเวียหรือ monk fruit เนี่ยจะให้ความหวานที่แปลก
มันหวานแบบไหนอะคะ
It's very sweet.
Yeah, when you take a break, it's it's come to my
หวานแบบไหนคะเชฟที่ว่าแปลก
หวานแบบไหนอะคะ
อืมเคยทานหญ้าหวานหวานแบบ
ติดลิ้น
it's not natural, it's not uh, usual.
Not not sugar sweet, but
You wanna taste it?
sweeter than sugar.
Yes, I wanna try it. Thank you.
Sweeter than sugar.
ความหวานเป็นไงคะ
หวานหอมอะมันหวานหวานแบบ
นี่เมื่อกี้เชฟสูดหายใจมันเข้าไปเลยเนี่ยเมื่อกี้
มันไม่เหมือน มันไม่หวานแบบน้ำตาล
It's come to my lung. Okay. That's very <laughs> คือถ้าใครไม่เคยทานอย่างสตีเวียหรือหญ้าหวานเนี่ย คนเริ่มต้นลดน้ำหนักอ่ะ มันจะรู้สึกแปลกๆ อืม
อร่อย
แต่รสชาติดีกว่าสตีเวียนะสตีเวียบางทีอ่ะมันจะมี after taste ที่ขม แต่ตัวเนี้ยมันจะไม่ขม ก็หาซื้อได้เดี๋ยวถ้าใครหาแบบผงไม่ได้ เอาเป็นลูกอะมาต้มเป็นน้ำเชื่อม เอาไว้ปรุงอาหารอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันเนาะน่าลูกหนึ่งน่าจะไม่แพงน่าจะยี่สิบสามสิบบาท โอเค we use that one, right? I think I'm not sure how to use that. How much? Like half teaspoon?
Doesn't matter. It doesn't matter. The sweeter the better, right?
Yeah, yeah. Okay. Okay. Um, coconut oil เนี่ยใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ตัวนี้ ครบหรือยังครบแล้วเนาะ อย่างที่บอกว่า energy ball เนี่ยที่เขาเรียกว่า energy ball คือลูกนึงเนี่ยมันให้แคลอรี่ที่ค่อนข้างจะสูง ก็ร้อยกว่าแคลอรี่ เพราะว่าอะไรมันมีถั่ว มีน้ำมันมะพร้าว ก็คือคนที่ diet อะไรอย่างเงี้ย หรือทานเป็น snack ระหว่างวันอย่างเงี้ย ก็คืออยู่ได้ทั้งวัน คือวิ่งรอบนึงอะเราผ่านแคลอรี่ไปเท่าไหร่หรอ เยอะ เออ ก็ไม่เยอะเท่า power ball หรือเปล่า ใช่ไหม
อยู่ที่ว่าระยะทาง
อืม So I will put a little bit of almond milk because the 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 recipe is put date. Date is can help to stick together.
อืม
So if we use um, powder of sugar, they don't stick together. ค่ะ แต่ตัวนี้ไม่อยู่ใน recipe นะคะ ก็คือเมื่อกี้ในสูตรเราใส่อินทผลัม อินทผลัมเนี่ยจะทำให้ power ball ติดกัน แต่ทีนี้เมื่อกี้เราไม่ได้ใส่ เราใส่น้ำตาลเป็นผงแทน อาจจะต้องเออเอาวัตถุดิบที่มันเป็นมีมีน้ำลงไปนิดนึงให้เขาติดกันเนาะ
ใส่เยอะไหมคะ
เมื่อกี้สองช้อนโต๊ะค่ะ ก็ดูว่าเขาติดกันไหม โอเค เขาติดกันเนาะ หรือ so if you have nut butter, you can put that. ถ้าใส่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เนยถั่วเนาะ ถ้าใครมีเนยถั่วก็ใส่ได้เหมือนกัน อย่าง peanut butter almond butter macadamia butter ก็คือเพิ่มความความหอมมัน แล้วก็เพิ่มแคลอรี่ด้วย <laughs> เป็น energy ball เพิ่มอีก โอเค let me try it that or is sweet or no? เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจว่าที่ใส่ผงรองฮังกวยไปหวานหรือเปล่า It's sweet for me, but we need more. <laughs> Let me put more. It's dessert, right?
Yeah.
Yeah, should be. It's zero calorie.
Zero calorie. Don't worry.
Yeah, it's fine. <laughs>
I'm supposed to gain weight anyway, so.
ช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วย
จีจี้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวซื้อโอเค
มันออกมาจากข้างใต้เครื่องปั่น ใต้เครื่องปั่น
อ่า นี่ค่ะ Okay, make the balls like twenty-five grams of each. อันนี้ล้างให้หน่อย ให้พระแรมล้างให้หน่อยอ่า <laughs> No, more than that.
มีมีคนไข้ถามมาค่ะเป็นต่างชาตินะคะถามว่าถ้าเกิดว่าแพ้อัลมอนด์จะสามารถใช้อย่างอื่นแทนได้ไหม
Okay, so if you allergy with almonds, you um better result you can use um walnuts because walnut have a lot of fattery like butter. It tastes very good with the cacao. So if you have vanilla extract or vanilla powder or vanilla beans, you can put in the cacao powder, cacao power balls, more more flavor. So walnuts is a good options. Okay.
เดี๋ยวนะอยากให้
Maybe you taste this first. It's it's sweet for you. Taste. So we can put sweet, right? Okay, good. <laughs> จริงๆ คือถั่วเราสามารถเอามาทำเป็น power ball ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์แมคคาเดเมียเอ่อเมล็ดฟักทองเมล็ด อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
Sunflower
อ๋อ sunflower seed.
Sunflower seed.
I- I'm just thinking about the Thai language. <laughs> Okay, sunflower seed ก็คือเมล็ดทานตะวันเนาะ <laughs> นะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำรส green matcha นะคะ ก็คือ รสชาเขียวนั่นเอง อ่าแล้วในตัวนั้นนะคะ so I forgot that one, cacao nibs.
Ah,
Forgot this one.
you make some topping then.
Yeah, so อันนี้นะคะก็คือเป็น cacao nib ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ไปในนั้นด้วย for เอ่อให้มันมี texture ที่กรุบกรอบด้วยเนาะ
เหมือนช็อกโกแลตชิพอย่างเงี้ย
อ่าประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ใส่โกจิเบอร์รี่เพิ่มสีสันเนาะ ถ้าดูเป็น cacao แล้ว no โอเค just half. <laughs>
Half wheat goji berry.
โอเค take out. เราใส่โกจิเบอร์รี่ลงไปเพิ่มเพิ่มสีสันเนาะ โอเค อ่าพอมันเป็นสีน้ำตาลอย่างเดียวแล้ว เดี๋ยวเราจะเป็นสีแดงด้วย
Oops.
อ่า ให้น้องซันปั้นค่ะ อ่า ต่อไป เราปั้นมัทฉะนะคะ
Mm, goji berry.
อ่า cashews ค่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวรอกล้องแป๊บนึง <laughs> อ่า ต่อไปค่ะ เราจะเป็น so the next one we gonna make um what <laughs> vegan matcha green tea power balls นะคะ ก็คือตัวสีเขียวนั่นเอง เนาะ ซึ่งถ้าใครทางบ้านเนี่ย ใครมีถั่วไม่ทบครบตามเชฟปรับเปลี่ยนได้ ด้วยสัดส่วนที่ก็เท่ากันก็ได้ค่ะ อ่า ตัวนี้ใช้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก่อนนะคะ อืม
ใส่โกจิแล้วมันแตก
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ มันไม่ต้องกลมมากก็ได้ค่ะ เป็นศิลปะ ครึ่งคัพค่ะ The monk fruit is still in my break. It's my note.
Really?
Yes.
Wow.
<coughs> ข้าวโอ๊ตค่ะ so อันนี้ค่ะ raw red oat นะคะ ใช้ข้าวโอ๊ตครึ่งคัพค่ะ ถ้าใครที่บ้านงงสูตรนะคะ เป็นภาษาอังกฤษแล้วมีคำว่า cup ครับถ้วยไหนไม่ใช่ถ้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือต้องถ้วยตวงนะคะ หลายๆคนที่แบบไม่ค่อยทำกับข้าวอ่ะจะถาม เพราะว่าถ้วยแบบไหนถ้วยถ้วยซุปหรือถ้วยอะไรอย่างเงี้ยต้องถ้วยตวงนะ <laughs> โอเค sunflower seed ค่ะ เม็ดทานตะวันหนึ่งส่วนสี่ครับ โดยประมาณอ่าเมล็ดเชียค่ะ เมล็ดเชียแบบนี้ อันนี้มีแบบป่นแล้วกับไม่ป่นด้วยเนาะ เมล็ดเชียก็ทำเอ่อเป็นไฟเบอร์สูงเนาะ มีน้ำมันด้วย ตัวนี้แล้วก็ให้เขาทำงานคล้ายๆ flaxseed เมื่อกี้เนาะ ให้เขาเกาะตัวกัน เราใส่ของแห้งไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คืออ่าผงชาเขียว อืม ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะ ถ้าใส่เยอะจะขมนะ ผงชาเขียว เดี๋ยวลองใส่ไปแค่หนึ่งช้อนโต๊ะดูก่อน แล้วแต่ยี่ห้อเลย ปั่น ก็คือที่เอ่อสองคนสองท่านเนี่ยท่านปั่นอยู่อะเออปั่นอยู่ It's a little bit hard to firm the balls because it's not wet enough. So normally they put date, so that's gonna be wet, uh, a little bit dry. ก็คือมันแห้งไปนิดนึงแค่นั้นเอง อ่าเราปั่นของแห้งไปแล้วนะคะ สีเขียวๆแบบนี้ ต่อไปด้วยอินทผลัมนี้เชฟแช่ไว้เรียบร้อยแล้ว อินทผลัมประมาณ สามถึงสี่ อันอยู่ที่ความหวานเนาะ
ต้องแช่นานไหมคะ
นี่ แช่ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ และน้ำอินทผลัมที่แช่เอาไปทำอย่างอื่นได้ ก็ไม่ต้องทิ้งก็ได้ค่ะ เอาไปชงชาหรืออะไรอย่างเงี้ย ไปน้ำเชื่อมก็ได้เหมือนกัน แทนความหวาน อินทผลัมค่าดัชนีน้ำตาลก็คือน้อยกว่าน้ำตาลทราย แต่ก็ยังเป็นน้ำตาลอยู่นะ ก็คือเป็นน้ำตาลธรรมชาตินั่นเอง บางคนจะบอกว่าเบาหวานกินอินทผลัมได้ก็ไม่ก็ไม่จริงนะ ก็คือมันก็ยังเป็นน้ำตาลอยู่แต่เป็นน้ำตาลธรรมชาตินั่นเอง โอเค what else? A little bit salt ใส่เกลือนิดนึงค่ะ
ทำไมสูตรนี้ต้องใส่เกลือด้วยคะ
<laughs> เอ่อเพิ่มอรรถรสค่ะ <laughs> ก็มันมีความรสเค็มนิดหนึ่งหรือจะสูตรนั้นก็ใส่เกลือก็ได้ค่ะ So this one I gonna put um flaxseed oil ก็คืออย่างที่บอกว่าเมื่อกี้สูตรเมื่อกี้ใช้ coconut oil สูตรนี้ใช้ flaxseed oil สับสลับกันได้เนาะแล้วแต่ว่าใครมีอะไร แต่ flaxseed oil ก็คือเป็นไขมันที่ดีเนาะ almond milk ค่ะหนึ่งส่วนสี่ครับเราก็จะปั่นอีกครั้งหนึ่งค่ะอ่าพอมันมีสีแดงมันก็ดูดีขึ้นอืมอืมอันนี้บอกพอใส่อินทผลัมอ่ะเขาจะเหนียวแบบนี้เลยเนาะ So the recipe that have um the date is gonna be like stick together, then easier to make the balls. Okay. ถ้าใครชอบแบบเนื้อเนียนๆปั่นถั่วก่อนนานๆก่อนที่จะใส่พวกของเปียกเนาะถ้าใส่ของเปียกแล้วมันเขาจะปั่นแค่เข้ากันแต่มันจะไม่ละเอียดละ <laughs> โอเค เมื่อกี้เชฟใช้ชาเขียวแค่ แค่ครึ่งเดียวหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ I need more sweet ด้วยความที่ชาเขียวเนี่ย แต่ละยี่ห้อความขมไม่เท่ากัน ต้องดูยี่ห้อดีๆแล้วนะคะ ชาเขียวร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอะไรเงี้ย นี่ใส่อินทผลัมไปสี่ละ อืม โอเค เรียบร้อย โอเค เรียบร้อย อ่า ปั้น
ให้ใส่ถุงมือได้ไหม
ค่ะ ถุงมือเดิมเหรอคะ ได้ค่ะ ได้ อ่า and you need to coconut flour? No? What?
Already nice.
Already nice. So this one when อ่า อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง
So big.
โอ้ แตก <laughs> อ่า สมมติเราอาจจะต้องแรง แรงนิดนึงที่บอก เราชุบกับ เอ่อ เนี่ยค่ะ แป้ง อ่า นี่
อ๋อเหมือนในรูปเลย
อ่า
เหมือนโดนัทเลยอ่ะ
เหมือนโดนัท เหมือนดังกินโดนัทเนาะ เราไปหลอกเด็กได้ เพราะว่า <laughs> มันคือโดนัท อ่า แต่มันก็คือ energy ball เราเพิ่มมูลค่าทางสารอาหารด้วยการพุท เออ ใส่แป้งมะพร้าวลงไป อ่า
So that one is sugar?
It's no sugar. It's flour, uh, coconut flour.
Oh, so nice. Looks like donut.
Yeah. Right? You can tell children that it's sugar. ได้ค่ะ Icing sugar. Yep.
Icing, icing.
อ่า and this one เดี๋ยวช่วยค่ะ อืม แล้วแต่หยิบมาเลย อ่า ตัวนี้แล้วก็ปั้นค่ะ อย่างถ้าถ้าใส่อินทผลัมมันก็จะเหนียวเหนียวอย่างเงี้ยนะ ปั้นง่ายเลยทีนี้ อืม
หลายๆแบบนะ
อ่า นี่ค่ะ ได้ละ เป็นมัทฉะ
กลม
กลม อ่า
Yeah, easier to do.
Right โอเค หรือบางท่านอาจจะชอบแบบแปะแปะอย่างนี้ก็ได้ เอาข้าวโอ๊ตแปะลงไป อืม
Oh, so the oats is for this
อื
อืม
ม
purpose.
หมดแล้ว
Nice.
Yeah, uh.
Chef Lee, she's asking, can she use olive oil instead of coconut oil?
สวยละ เอาเม็ด
I never try, but I think it's can.
เออ ใช่
You, if you use extra virgin, but have to um, choose brand that extra virgin is not that very strong flavor. Yeah, if you put in Powerball, it's gonna be, yeah, the taste is changed. But it's you can. Have you tried? <laughs> We try to do that with, yeah, because it's um it's good fat. This look nice. Does she see it? No? What do you think?
It's coming.
Yeah. Oops.
Oh, this is creative.
Yeah, look good. Uh, if you have hemp seeds,
Oh,
it's good choice. <laughs> You look around, we have it.
She has, they have. Hemp powder,
Yeah. You want it?
but no color, no color.
No color? Oh, they have pie.
It's same color, same color as green.
Oh, okay.
อันนี้เลยนะ
But if you have hemp seed, it's good. สลับไหมอืม
อืม
ดูดี อ่า
ความคิดสร้างสรรค์ค่ะคะแนนจะตัดสินที่ความคิดสร้างสรรค์ด้วย
<laughs> อ่าเนี่ยค่ะ power ball เนี่ยเราก็จะแปะพวกนี้ลงไปได้
น่าทานมากๆเหมือนคริสต์มาสเลยค่ะเชฟ
อืมเขียวแดงอย่างนี้เนาะ
สีแดง
It's looking good. โอเค ก็เป็นสูตรที่สามารถกลับไปทำที่บ้านได้ง่ายๆนะคะ ก็เดี๋ยวเชฟจะปล่อยให้ผู้เข้าแข่งขันของเราปั้นต่อไปนะคะ โอเค ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมเชฟโอ แล้วก็มาทำอาหารที่เอ่อ Akesis Life Clinic นะคะ ถ้าใครสนใจสูตรดีๆแบบนี้ก็ติดตาม Akesis Life ไว้นะคะ เราก็จะมีสูตรเอ่อ Healthy vegan อย่างเงี้ย Healthy Yummy Delicious เนี่ย แล้วก็ Easy ด้วย ก็คือมาที่คลินิก หรือใครสนใจจริงๆ ก็มาจอยคลาสได้ทุกวันพุธเนาะ เวลาบ่ายโมงครึ่งที่ Akesis Life Clinic อโศกนะคะ มาง่ายๆเดินทางง่ายๆเลย ก็หรือถ้าใครอยากทานเมนูนี้ตามเชฟโอไปที่ Organic Concept ได้เลยนะคะ Ocean Tower สอง
แล้ว พวก วัตถุดิบถ้าหาซื้อไม่ได้ที่ Organic Concept มีขายไหมคะ
มีขายเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาขอคำแนะนำเพิ่มเติมได้เลยที่เชฟโอนะคะ <laughs> โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ see you next class. Bye.